อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย leona buff วะค่ะสงสัยต้องลองเล่นซะแล้ว <laughs> ฝั่งนั้น AD 3ตัวเลยวะเดี๋ยวก่อนรู้สึกได้เลยว่า ต้องออกกัน critical น่ะไม่ออกกูตายอย่างเขียดแน่นอน คัดแค่นี้น่าใช่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทะลึ่งทะลึ่ง มา ตายหนึ่งตายหนึ่งดีๆก็มีคนตาย นั่นร่างปลอมมันอะ ตีไปแล้วนะ แปลกๆร่างปลอมเหรอวะ ร่างปลอมมายืนนานจังวะร่างปลอมยืนนานจัดเลย ตุ้ม โอ้โห หนีตลอด เอามา ตายไป เสร็จกู เสร็จกู โดนไกลว่ะ อ้าวชิบหายละมึง ช่วยกับมึงยังไงดีเนี่ย ไม่ทันแล้วลูกถอยไหมเดี๋ยวได้ไหมลูก สวยงาม ต่อเลยเหรอไม่กลับวงกลับบ้านเลยเหรอ กลับบ้านไหมมึงกลับก่อนกลับก่อน กลับก่อน ดื้อดื้อดื้อจะสู้ต่อ เฮ้ย เฮ้ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยเอ้ยมึงมา โดนไปหนึ่งที อะไรครับเนี่ยมึงนี่มา มึงตายแล้วนะ มึงไม่ได้เหรอไม่ได้มาเลยถอยถอยถอยหอมปากหอมคอ ไม่ต้องหอมคอก็ได้ ต่อเลยครับเพื่อน เพื่อนให้คิวอะ ถอยก่อนถอยนะฝั่งนั้นมันหยิบ ADC มา3ตัวอะไรซึ่งมันก็ไม่ใช่แบบว่ามันก็ชนะขาดลอยเอาจริง ตุ้ม ตายปะ ไม่ตายเหรอ มีแฟด ปลาหอกแม่นๆก็ได้แล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วสวย คือไม่รอเลยนะครับ ตูม ตูมเนี่ย กูในป้อมเลย ตายไม่ได้กูเรียบร้อย <laughs> นี่คือสิ่งที่เรียกว่าความหิวทุกคน ไม่ควรจะทำตามเป็นอย่างยิ่ง แต่สกอร์สวยนะสกอร์สวยนะ1-1-1-1-1งานรู้ป่ะว่า ส้นตีนกำลังไปหา ส้นตีนนิเสกกำลังไปหา เฮ้ยเฮ้ยเอาเลย โอ้โห โคตรเอา เอาดิ <laughs> ไม่โดนนะ อะไรคือการมอบขนาดนี้วะเนี่ยมอบเกิน โอ้โห เกินเกินเกินอีเจ๊เกิน จบกลางเลยมั้ยนะ งูคองไปเล่นบนแล้วปล่อยเขาไป ให้เขาได้รู้ว่าเล่นไหมเขาเนี่ย มันจะพุ่งใส่เราปะไม่น่าจะพุ่งเขาพุ่งใส่เราด้วย อ้าว ตายไป โอ้ double kill เลยว่ะ เริ่มโยนแล้วเนี่ยคนนิดเดียวเองนะเนี่ยจริงๆ ADC มาตีนิดหน่อยก็น่าได้แล้ว ADC ไม่มา มึงนะมึง มึงนะมึง ไปจบเกมไป เดี๋ยวเราอย่าประมาทเลยเพื่อน ประมาททีชิบหอยเลยนะ ซึ่งเราจะพุ่งอีกปะ พุ่งไหนพุ่งอีกเนี่ยจะหนอจะเหลือ แต่เราแทงป้อมให้เพื่อนไงประเด็น เอาละเอาละนะ ตีป้อมตีป้อมตีป้อม <laughs> ชนะแล้วจ้า สุดยอดมาก เก่งมากทุกคน โอ้โหเอสเลยว่ะ เราเป็นแทงที่ดีขนาดนี้เลยอย่างนั้นเลยแอส20อ่ะ โคตรเจ๋ง ก็จบแล้วสำหรับการรีวิว Leona buff นะฮะ บอกเลยว่าตัวนางก็เก่งขึ้นในระดับหนึ่งนะ ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยจริงๆ ระยะ skill 3ก็ไกลขึ้น passive มันก็ดีขึ้น แล้วอัตราการฟื้นฟูเลือดก็ดีขึ้นอ่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าหยิบมาเล่นอยู่พอสมควรเลยนะฮะ ไปลองดูกันได้ครับผม แนะนำเลย ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub และกดกระดิ่งนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย